ปวแคให้นะเออปวอูปนั่นนี่ตะวนะปอมเข้าไปหาอุ้ยเหรอะเอาเสาไปห้องบานกะขึ้นจ่้เปราเสาหรอประเสาคนละเสาวางเปล่านี่สมัยะมือระแล้วเปอเงะรันต้อนะต้องโยกไปาิดฝายอะไรเงี้ยเาะ น่าเบออา้าองปิดไท่อ้ยเปายแล้วเห็นไหมไปตอนรมากเลยือนะวันนี้นะโอเคเดี๋ยวเไปโงบาก่อนแล้วเดียวมาหาใหม่นะคะมาล้วอ้ยนี้ยะอ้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 ยอยโา้ยโ้ยโ้ยตอ้ยัอจยโอ้ยอ้ยยอ้อ้ยโอ้ยโว้ยโ้อ้อ้ยย้โอโ เป็นขยมนี่เออทำตันอีลาทำตันแต่เขาดูหนังนี่นาะขยมตันอีลาเนี่แต่แปลกๆอยู่ดีมีสุขคนนย เรบอกกันแยกไปแยกเออโอ้ปอนยาวขนาดอุ้ยอะยนยนะี่มนยังอุ้ยเหมกัน

ก็ยาดเยอะต้องขอยืนเข้านี่จ้ามีคนเดียวเหรอ2ประเทศ